สมควรแล้วนะ
สมควรแล้ว
ใครแต่แบบ เมื่อในเพลงป้นกบออกจากหัวกูอยู่
อะไรคะ
เอฟซีแบบเป็นเอเอก็มีคนถามอยู่ มีอะไรปิดบังหรือเปล่าไอ้ก็ไอ้ ทำไมชอบร้องเพลงเนี้ยจักมาอยู่ในสมอง
เพลงหยัง
<laughs> มันมีอะไรป้นกบอันนี้มันตลกก็เลยอยากลอง ฟังความหมายดีๆเฮ้ย มันมันแกมตลกไหน
เพลงบอกมีเพลงบอกบอก มันเป็นเพลงบอกแบบเดี๋ยวนี้
มันเป็นเพลงมันดังกันดออาทิตย์ อาทิตย์เดียวมันเฮ้ยมันได้ล้านกว่าวิวละได้บ่แม่นสองล้านละบ่
กับเมียน้อย
บ่แม่นมันขึ้นมาไง แล้วก็มันขึ้นจากก็เฮ้ยลืมอีกแล้ว
ความหมายมันก็คือแบบว่า อัน
ก็มันสิมาเป็นเพลงนั่นผัวน่ะลงเมียน้อยอันจนมาว่าไอ้เมียใหญ่ว่าปนกบกะบ่เอาก้างออกมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา เขาก็เลยมาแต่งเป็นเพลงอะไรเขาคงสิกินปนกบแซ่บนัวกับเมียน้อยเขาอันเดียว
ตอนนี้เราจะไปหาล้อใส่น้ำมันนะคะ
ส่วนว่าตัวเรา
คือไปข้างหน้าค่ะ
นั่งเศร้าอยู่ในห้องแอร์ ในห้องนอนด้วยห้องแอร์ มันก็เลยมันเป็นตลกก็เลยคิดติดสมองนางมาเลย
อันโค้งเก้าค่ะโค้งเก้าเลยค่ะ
ค่ะเราไม่ใช่จะไปแหกค่ะ
เกือบ
ขณะนี้เราจะไปเดินทางไปหาใส่น้ำมันนะคะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ถนนบ้านเจสีดี
สวัสดีอีกรอบพี่น้องนะ
สวัสดีจ้ะ
กะสีกระบุกกระบำนี่จักหน่อยนะคะ
มาซื้อน้ำมันพี่น้องเมื่อวานนี่เขาลดไปเบิดมือเจ้าค่ะ
มันหาเติมบ่ได้
เพราะว่าหาเติมบ่ได้เพราะว่านึกว่าน้ำมันมี
เพราะว่าบ้านเจสีกับบ่มีค่ะอันนี้สิเมื่อคืนสิพาเพิ่นเมื่อใส่อยู่บ้านน้องแดง
ค่ะกรุณาใส่เข็มกลัดหน่อยนะคะมันเตือนค่ะ
ปกติบ้านไอ้ไอ้นางสีกะ
เราอ่านรถมันเตือน
บ่มีน้ำมันใส่บ่ได้อย่างนั่นก็เรื่องเมื่อบ้านน้องแดงนี่ก็ต้องถามเพราะว่า
โอเค
มาหอดบ้านเจซีได้อพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำมันเจ้าค่ะแต่สิเลยบ้านเจซีไปเนาะเจ้าค่ะเนาะ
ลูกชาย ลูกชายเจ้าของอันปั๊มน้ำมันน่ะเพิ่น เพิ่นมาเอาเมียในบ้านนี่เด้ก็เลยถามเพิ่น
อืม
ว่ายังมีอยู่ค่ะ
อ๋อลูกชายที่เขาปัก
ปั๊มเจติ๋มบ้านน้องแดงนะคะ
อ๋อ
ส่วนปั๊มเจสันพอบ้านกอกนี่เบิร์ดกาอยู่บ้านเจสี
เฮีย
ก็เลยสิมาบ้านเจติ๋มเฮียลาด
บอล เอาจริงๆนะในหลักความเป็นจริงแล้วเงินไอ้ น้ำมันน่ะบ่ได้ขาดตลาดหรอก
ที่จริงอะเนาะมันเป็นน้ำมัน
เขาบ่เอามาพวกปั๊มน้ำมันนะเขาเจ้า
ยันลุก
ตัดตัดประเด็นคือปิดไปเลยแบบว่าเขาเจ้าว่าคืออย่าลุกคือเรทเงินมันแบบว่ามันบ่มั่นคงมันเด้เจ้ารับมาเจ้าขายเรทนี่มันนี่เจ้ากระลุบเจ้า
ที่
นี่แหละปกติก็มาเติมอยู่ปั๊มนี่พี่น้อง
ก็บ่ไหว เออ เรทมันบ่ไหวเนี่ยปั๊มเนี่ยเขาเจ้าปิด
เนี่ยปิดแล้วเจ้าค่ะ ปั๊มนี้ก็ปิดแล้วเจ้าค่ะ
เขาเจ้าก็ถือโอกาส
ไปหมู่บ้านนาพี่น้องหมู่บ้านนาก็มันใกล้ใครนะบอกคะ
ก็บริห้างกันดอกว่ามาซองสามหลักหนึ่ง
ก็บอกไกลไปใดดอกเคย เออบอกไกลไปใดดอก
แต่เบิ่งเส้นทางสิเจ้าค่ะ
ห้างกับโอยูดอกก็ปแตกต่างอย่างกับเส้นทางบ้านเจ้าดอก
ลาด ลาด
ลาดมาหินแฮมหินคอมนี่แหละค่ะ
ลาดลาดหินนะคะ ลาดลาดหินกาวนะคะไฮโซซัมไดพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เออ
ไฮโซสระเปล่าค่ะ
อยู่ไทยยังบ่ได้มีนะคะลาวมีค่ะ
ได้นะเนาะ
เออ
โอ้ยเราขับเตะจริงๆวันนี้ยันแต่ฝนถื่นมาดิเฮ้ย
ของของเสียกินปนคอ ฮะ
เออเอาเอาแบบนี้คืออยู่
ยันแต่ฝนถื่นลงมานี่มันเอาดีได้มันนี่นะแดด
ทื่นต้องเขาอยากดำหน้ากูมีน้ำดำหน้า
แดดแบบแดดฝนขนาดนั้นมันนี่นะแดดเป็นฝนขนาด
เมื่อวานทั้งบ้านดงน้อยเนาะ
ร้องแห้ง
ตกแห้งเทแห้งว่า
อู้ยแห้งแท้แห้งว่า
ไปดำหน้าซอยร้านเคยอำมาลาเมื่อวานนี้
เออ บัดมาทั้งนี้มันว่าแห้งกุ้นกุ้นโอ้นั่นนี่กะ
อืม
คนดำจากมือแล้วฉันบอก
ฝนตกบ่ทั่วฟ้า
อากระดับมุมสองเมื่อวานแบบว่ามันเขาเจ้ากับมีแค่สองคนนะนะสองคนสามคนมันกับบ่แล้วเตือ
จากคนในเฮือนเพิ่นน่ะอยู่อยู่แต่กับพ่อนะ
สองสาม
พ่อแล้วก็น้องสาวแล้วก็
กันเนาะ และแม่เพิ่นเลย
อ๋อใหญ่
แม่ใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นั้นเพิ่นเฮ็ดยังบ่ได้แล้วแม่ใหญ่
แม่เพิ่นได้สั่งทอดหาแม่
แม่น่ะเสียแต่โดนแล้ว ได้สองปีสองปีสองปีสามปีแล้วล่ะ
แต่ว่าพ่อเพิ่นนี่ก็ยังยังโสดอยู่
ยังโสด ก็อายุเราก็คำพันได้หลายได้แล้วยังหนุ่มอยู่ได้
อาแต่ว่าเห็นน่ะเจสายเด็กเพิ่นเอาลงว่าเออเป็นผู้บ่าวเก่านางว่าเพิ่นอะไร
เออยังหนุ่มอยู่ได้
เนาะ ก็ยังนุ่มกับประมาณสี่สิบหน่อยๆนี่แหละเบิ่งแล้วก็จะฮอดบ่ฮอด
เอา
จักฮอดหรือบ่เชื่อบ่ฮอด
บ่แม่นสิซ้ำซุมอำมาลาซ้ำเฮา
แม่นย่าน
ไป
เอา
อยู่
มานะ
แล้วเบื้องหน้าเราก็
พ่ออัน
เนาะ
ยังใสยังเป็นหน้าวัยรุ่นอยู่ได้
เออ เอาไปเอามาสิบ่เป็นรุ่นเดียวกับตู้เฮานี่บ่อำมาลา
ย่านอยู่กว่า
ประมาณสามสิบบ่ทันฮอดดอกสี่สิบเนาะ
ว่า ออยก็เป็นลูกชายกกกันเนาะกับสิแม่แล้วมัน
จักปีแล้วป้าอ่อนนี่จักปี
สาวสอง
สาวสองหักอ่อนกว่านางออยได้เนาะ
โอ้ย เขาเขาสิเฒ่าเฒ่าแต่ว่า
อ่อนกว่า
เขาเขาก็สิเฒ่าแท้
เฒ่าอี
อ่อนกว่าเมีย
รุ่นของ
เอาอีนี่บ่เฒ่าจังไดรุ่นกูนะเขาจนได้ไพ่ได้เคยแล้วก็มีเพราะว่าเขาจบประถม
หลาน
อ่าประมาณสิบสี่สิบห้าสิบหกปีเขาก็เอาผัวอันนี้
ว่า
เขาจนได้เคย
ยังบ่อยากเฒ่า
ได้ไพ่หลายคนแล้ว แล้วก็ได้ฮอตล้านพร้อมคืออันหมู่กูในบ้านนี่นะได้ล้านแล้ว
นะ ฉันได้เห็นเลนแล้วนะเธอเห็นเลนแล้วบอก
เออ
เหลือตลอด
หลานก็เล่นก็เล่นผู้เดียวนั่นแหละ
เลน
เฒ่าเฒ่า
เล่นมีผู้เดียว
เท่าแล้วจนเห็นเลนแล้ว
ยอมรับซะ
เล่นได้เล่นผู้เดียว
ยามบลากากติ
เลนก็หาเลนก็ไม่ว่าได้น้อยเลยหาหกปีแล้ว
หล่อนมันแก่แล้วหล่อนมันเฒ่าแล้ว
อ๋อก็สามปีเลนสันบันนนนี่
แล้วมันเฝ้าเฒ่าเฝ้าตายเท่าเฮาก็ได้
ง่วยท่านสิว่าไปว่าเลนนั่น
ใส่กันมาในคุ้มเฮ้ย
เลนของลูกของมัน
ใส่ชีวิตให้มันคมๆก่อนนะคะ
ญาติญาติออกไปนะมันก็ลายหั่นแหละ
อืม
เพราะว่าลูกหลานสาวใหญ่
ช่วงนี้กำลังไอ้ กำลังลืมตาอ้าปากใกล้กำลังมีความสุขกับการดูแลครอบครัวอยู่
แม่ค่ะ
ดูแลครอบครัวให้
เงินเก็บไม่ได้มีค่ะ
แต่บ่มีดอกค่ะ
ฉันไม่มีเงินเก็บเลยนะคะฉัน
แต่ก็ยังได้สร้างอย่างเป็นชิ้นเป็นอันไว้อยู่ก็ยังดี
เออ เฮ็ดเปียกงอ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 กนะคะบ่ได้มีเงินเก็บนะคะมีแต่เงินพอได้ใช้พอประขาดถุงขาดไทยนะคะ
ได้โปรดอย่าถามหาเงินเก็บใช่ไหม
โอเค
ไม่มีค่ะถามหาเงินเก็บไม่มี
โอเคซัมพออยู่พอกินโอเคพอค่ะ
แต่ว่าการเลี้ยงชีวิตไปได้แหละการเลี้ยงครอบครัวไปได้มาเรื่องอะไรก็ได้
ขอแค่บ่ได้อ่าเป็นหนี้เป็นสินนะฉันโอ
แมน
แล้วพี่น้องเราบ่เป็นหนี้เป็นสินคนนะมันดีแล้ว
เคนะนะ
แมน
คันว่ามีหนี้ค่าคออยู่โอ้ยคันว่าเราก็มีอยู่นะคะอย่าว่าบ่มีนะคะค่าคอ
ฉันก็มีนะคะ
หนี้ที่แบบบ่ได้สร้างเองหรอกค่ะ
ฉันมีหนี้ หนี้ผ่อนรถนะคะ
หนี้บ่ได้สร้างเองแต่ว่า จะสิว่าอะไรสัก
ผ่อนรถ
ทยอย เดือนละแต่ว่าเดือนนี้ยังไม่ได้หายอยู่ มันบ่ไหวนะมันจะจะไปกรุงเทพนะมูสิมีเงินบ่คะ
เออไปกรุงเทพก่อนเอฟซีมันถ่าลาอยู่กรุงเทพนะเฮ้ย
ใครอยู่ดอก ใครอยู่ดอกสิกู้อันเจ๊ไก่เพิ่นก่อน
ไปแน่นอนพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิซ่าหรือสิเร็วแต่ว่า
เพราะว่า
นางก็ออกปากในคลิปออมมาลาอยู่ว่าประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประมาณนี้แล้วพี่น้องแต่
แต่ว่ามัน
มันก็บ่แน่นะแต่อ้ายเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าให้คำตอบมาก็เลยยัง
เออ แต่แต่ถ้าอ้ายเพิ่นบ่มาเฮาก็สิไปคือเก่า
บ่ได้ให้คำตอบอีกเที่ย ไปค่ะไป
เพราะว่าเฮาได้เว้าไว้แล้ว เอฟ ซี อยากเห็นแต่ว่าที่มันซ่าเพราะยังพาสปอร์ตของเกซีของมันแล้ว
แม่ อืม
พาสปอร์ตทางนี้มันสิแล้วยากกว่าทางไทยทางไทยมันง่ายเฮ็ดง่ายกว่าทางนี้เฮ็ดยาก
ถามเนาะคันไปเฮ็ดด่วนพะบามือเดียวก็ได้เลยข้าเจ้า
แล้ว เออมือเดียวก็ได้
อยู่ไทยนะเว้ยสาม
อ่า
บ่แพงพร้อมนะ
พัน
สามพัน
เฮ็ดง่ายพร้อมบ่แพงพร้อม
สามพัน อันนี้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายสามพันหาจ้า
สามพัน บ่เพิ่นบ่เฮ็ดให้บ้านเฮานั่นเดี๋ยวนี้นั่นเฮ็ดด่วนเพิ่นบ่เฮ็ดให้คนมันหลายมื้อละ
อืม
สองสามร้อย คน
อ๋อ
อืม
แล้วไปเฮ็ดก็ต้องมีนายน้องนายหน้าค่ะถ้าไม่มีนายหน้ากันเอาคิว
แม่น
อยู่ไม่ได้
สุดท้ายค่ะครับ
เขาเองก็บ่ได้ได้บ่มีได้หน้าไปเอาคิวไว้เฮานั่น
อ่าบ่ได้แล้วข้าก็รอเป็นคนสุดท้าย
สิไปเฮ็ดเองนี่บ่ได้นะค่ะมันเลยซ่าพี่น้อง
จังว่าที่ว่า ที่เป็นหยังว่าคนเราเห็นบัตรคือบ่คือแบบมุนอุ่นปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนาแต่บ่มีบัตรคงบัตรคิวส่วนหลายก็คือยังฮู้นั่นแหละค่ะบ่ว่าหลาย
เฮ้ยเบิ่งเข็มน้ำมันมันอยู่หม่องใดรถนี่เฮ้ย
ฮะ
เว้าหลายก็บ่ได้
ฉันขับรถเป็นฉันบ่ได้เบิ่งเข็มน้ำมันเป็น
อ้าวก็เดี๋ยวว่าเจ้าเป็นผู้ไปเรียนมาไอ้ใบขับคงขับขี่ก็บ่ฮู้บ่คะเจ้าสิมาถามข่อยข่อยมีรถ
จะได้ไปขับขี่เออเฮ้ย
ฉัน
บ่พี่นาง
ฉันเฮียนแบบใช้ชาติมาค่ะ
<laughs> เรียนแบบนั้นนี่บ่เรียนแบบนั้นนี่บ่โอ้ยน่ากันสิฮู้เขามันก็มีบอกอยู่แล้วว่ามันน้ำมันเหลือเท่าใดจะกิโลจะกิโล
อ่ะทางนี้ฝนแห้งไว้เฮ้ย น้ำก็ล้นให้ล้นคันแท้
แห้งดังแท้นี่มันบ่มันเป็นลูกตะกี้มันเป็นค่อยแห้งนะนี่นี่แต่สมัยขี่รถจักรยานมาโรงเรียนเที่ยวโรงเรียนบ้านหนองบัวน่ะ
อ๋อเอาตัวเย็นลงบัวติ
มันเป็นดินทรายให้ค่อย เออมาเห็น
เออแต่กูเห็นไฮโซสมัยก่อนลงบัวก็ไฮโซ
เออไฮโซเลยก็ทุกงอกๆเลยค่ะบ่มีเงินจากบาทไปโรงเรียนนั่นขี่รถถีบออกมากินโอ้ยออกมากินข้าวอยู่บ้านพี่ค่ะมือใดบ่มี
โอ้ย เนาะปันลูกที่พุ่นเด้อ
เก่ง
กับข้าวกับมือใดแบบหาหาอย่างอยู่แนวกินบ่ได้โอ้ยขี่รถออกมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้าน
นี่ปั๊มนานบ่อย
เดินนี่แหละ
ได้เปิดใช่ไหมเปิดประตูเปิดก็แสดงว่าเปิด
นี่ก็
แบบนี้
กี่แสนสิ
ต้องมีเงินกีบเติมหาแสนไปเลยมีเงินกีบเยอะ
อืม
ฮะกูบีอยู่นะมันต้องเติมเงินกีบเติมน้ำมันเติมเงินบาทก็ได้เลยค่ะเข้าที่หน่อยนะคะ
ปั๊มน้ำมันบ้านหนองแดงบ้านเจ
การสวดแอดสั่ง
โอ้อ๋อไม่ใส่น้ำมันแต่กูบ่จ้างคนนั้นน้ำเนาะ
เฮ้ย
ใส่น้ำมันในซาวบาท
เปิด เปิดอืม
<laughs> สวัสดีค่ะใส่จักเท่าไหร่เอ้ย
อ่ามือหนักก็เปิดอยู่
ใส่กี่แสน
เปิดในสายเว้ย
อ่ามือหนักก็เปิดเขาก็สอนอยู่
อ้าวขับรถอะไรเปิดฝาฟ้าน้ำมันบ่เป็นแบบนี้
เปิดแล้ว
คือแน่นแท้
เอาจากแสนก็
มันไม่ได้เอาค้อนปอดบอกโอ้ยมาใส่มาหนึ่งกระบะมันบ่มีใจเลยคือบ่ได้
เอาจากแสน เอา จิบออกเลย
โอ้ย
มันต้องเอากระจกขึ้นก่อนว่าคืออะไร
มามาเปิดดู
มา มาเปิดให้นะเฮ้ยเปิดออก
โอ้ย
ขับรถนั่นเปิดน้ำมันบ่ปิด
มือก่อนเขาก็สอนไปแห้งเลยนับเอาเงินมันกันนี่
มันคือบ่ครบ
ก็ห้าแสน
ให้เท่าใด
เอามายังสบายหน่อย
ห้าแสน
ก็ห้าแสนพอดี
หาหกอันนั้นนะมึงหนักมึงดู
นับเบิ่งในเงินนะโอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยเอาเงินกูเกินไปหานี่
เอามันบ่มีอยู่ในบ้านให้ป่อถามให้
เฮ้ย สองเถื่อได้เฮ้ยมันไอไปเติมน้ำมันไอ้แล้วมันไอ้ถามเขาเปิดนะมันก็ยังจำบ่ได้อีกได้
น้ำมันเสียไปมากกับบอมี
คาราถามเถื่อเดียวเถื่อแรกก็สิบ่ว่าได้ ถามเถื่อที่สองได้เฮ้ยสี เท้า สี
โอ้ยนี่ก็มาเฮือนดีแหละแกเข้ามานี่
มันหลายปุ่มเหมือนจะโซ่กูก็จำบ่ได้
อาจำเอามาปุ่มได้เฮ้ย
จำได้แล้วนี่นี่ปุ่มนี่
สีสิเล่าให้ฟังไปเมื่อก่อนนะแห่งกระปั๊มปักซองอันเปิดจะได้ข้าเจ้าผู้บ่าวมาสอนไอ้ข้าเจ้าปฏิผู้ยิ่งเทแล้วโอ้ยไอ้เจอมราเอฟซีเด้อเหรอสิเปิดน้ำมันบ่เป็น <laughs> เอ๊ะบัดเมื่อนี้ก็ยังเปิดบ่เป็นอีกอยู่
เขาอันเด็กปั๊มแท้นะคะก็หูจักเออ เจียมลาบอกว่าสั่น
เออ
เจียมลาเปิดทางน้ำมันบ่เป็น
นี่เอากระจกคือน้ำมันน้ำมันเข่านะ โอ้โห ขับรถจนสิแหกโค้งเลยว่า
ขับรีโวจบเจือครับขับรีโวจบเจือเปิดตาบอกกันเทื่อแรกกู
ขายขี้ด่าขี้ตา
เทื่อแรกกูสิบ่หัวดอกเทื่อสอง
ขอบคุณค่ะ
เอาหาเซนนี่ค่ะพันหนึ่งเลยเนาะ
เออพันหนึ่งได้จักลิตรเฮ้ยเบิ่งด้วย
แม่มันรู้ตัว ปลา
เฮ้ย
อะไร
เขาเขาปิดแล้วมันก็ปิดเองแม่นบ่
เออมันปิดมันปิดเองโอ้ย
เออ
เอาเอ้ยมันเป็นตัวหลอกอยู่แล้ว
โอ้ยน่าสู กูก็จ้ากูบ่เคยมีโหลดหน่วย นี่สิมาถามคนว่า
เอาเอาเห็นผู้บ่าวแล้วสิได้ผู้บ่าวบ่
หัวเขาค่ะ หัวเขา
เมื่อทางใดบัดนี้
เอากระทางหัวที่แหละ
เอาขึ้นมาทักเก่าตัว
ถึงว่าน้องบัวบ่
จะแวะบ้านเฮือนอีสีเลย แวะเอาหอยลายไปผัดกินแมลง
เออ หอยลาย
นั่นก็จะไปได้เมื่อดอกปืนอื่นสิดำหน้าก่อนมือฮื้อจังสิเมื่อพี่น้อง เพราะอื่นสิดำนา
โอ้หอยลายเธอเดี๋ยวฉันเพื่อเอาเข้าเรา
พออยู่บ้านไม่ได้ดำง่ายดอกเพราะว่ามัน กล้าบ่ทันยาวเลยอีกอย่างกับเห็ดหน้าบ้าน หน้าบ้านครึ่งหนึ่ง
เหรอ
ดำครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งกับบ่หลายดอกดำครึ่งหนึ่งก็
ฉันดำ
สองเศร้าสามเศร้าก็แล้วแหละสามสามพี่น้องดำ
เจ็ดหายใหญ่ค่ะ เจ็ดหายใหญ่เนี่ยจักสิจักมือสามมือสี่มือกูก็จะ อ่านสิเล
สัตว์สามพี่น้องดำ สิแล้วไอ้
อืมมาดำพร้อมกัน
อะไรคือถนนหนทางของเรานะคะ
หลายคนเนี่ยมาโลกาบ่ได้หักกานะก็บ่ได้ดำเบิดนะคันดำซ้ำเบิดมือละ ห้าหกสิบก็โอ้หลายเกินสองพันกันฉันมัน
เติมน้ำมันมาแล้วก็มาแวะบ้านเจ๊สิโอ้ยมียังกิน ข้าวกับยัง วะ บุป้าบอกมีสมัครง่ายเถอะเฮ้ย บอกมีสมัครง่ายเรากระเดียเทเดียนะ ป้า
มีมีดบ่เนี่ย
ลูกมีลูกใหญ่นะคะ
ปาดอยู่นี่
มาหดเทือกก็สิบลุยบักปี้พันพี่น้องค่ะ ไปเติมน้ำมันมาเมื่อยสแวะกินบักมี่บักใดก่อน
แม่ยายสีเล่ามากบักนี่
แซ่บๆจ้ะ บ่ไม่ใช่สิเราบอกบักมี่เป็นตี
ท่านมันเป็นอย่าง
พี่น้องค่ะพัดสั้นจะฝากบรรยากาศไว้สักนิดก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
เรื่องเรื่องหลอดมาเอาหอยใช่ไหม
หอยลายเอาไปผัดกินแมลงเฮ้ย ผัดพริกเผาหอยลายผัดพริกเผามีบ่เพื่อพริกเผานะ แซ่บๆจ้ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า
ว่าแต่บัดนี้ออกจะเหงาเนาะ
ปัจจุบันผลแล้วปัจเสีย
ช้างเนี่ยแม่เล่นถึงอย่างมัน
เอาถุงยางแตะแตะแตะเวลาผ่าบักมี่นั่น โอเคค่ะสวัสดีนะจ๊ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ